ข่าวลือหนักมากครับ กระสือดุแยกเขี้ยวใส่คนอาละวาดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ แต่ล่าสุดมีเฉลยแล้วนะครับเล่าปุ๊บรู้ปั๊บเดี๋ยววันนี้ปุ๊บปั๊บจะมาเล่าเรื่องกระสือนี้ให้ฟัง เรื่องราวดังกล่าวเริ่มต้นที่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีกระแสข่าวหนักมากๆเลยนะครับในโซเชียลบอกว่ามีการพบกระสือในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตำบลโพตรุตำบลท้ายตลาดในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี แล้วก็ยังมีอำเภอใกล้เคียง เช่นอำเภอท่าวุ้งอย่างนี้ครับที่มีการเจอผีกระสือ แล้วก็มีชายรายหนึ่งครับ ชื่อว่านายวิเชียรเป็นคนที่บอกว่าเจอกระสือจัดจากกับตาเลยในช่วงในช่วงคืนคืนหนึ่งกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองครับนายวิเชียรเนี่ยเล่าให้ฟังว่าในคืนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยเจอกระสือห่างจากที่ตัวเองยืนอยู่ประมาณห้าเมตรเท่านั้นครับเป็นผู้หญิงแก่ผมยาวสีขาวสลับดำครับแถมแยกเขี้ยวให้กับนายวิเชียรด้วยนะครับนายวิเชียรเห็นอย่างนั้นถือจอบถือเสียมไล่ตีกระสือครับไล่กระสือไปเรื่อยๆจนถึงถนนจากนั้นจึงนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยมาเล่าให้ชาวบ้านทุกคนได้ฟังกันโอ้โหสร้างความฮือฮาให้กับคนได้ยินเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับล่าสุดผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลโพตรุบ้านข้างๆกันกับนายวิเชียรนี่แหละครับเล่าให้ฟังว่าวันที่หลังจากที่นายวิเชียรเจอกระสือเนี่ยตัวเองเนี่ยวิ่งออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านนายวิเชียรพอดีปรากฏว่าเจอหน้ากากคล้ายๆกับปีศาจผมยาวสีขาวลักษณะเดียวกันกับที่นายวิเชียรเล่าให้ฟังเลยว่าเป็นผีกระสือซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นหน้ากากที่โจรเนี่ยใส่ไว้แล้วมาขโมยไก่ชนของนายวิเชียรก็เป็นได้ซึ่งทางฝ่ายปกครองอำเภอเมืองลพบุรีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ลงพื้นที่มาประกาศนะครับเสียงตามสายให้ชาวบ้านมาพูดคุยกับชาวบ้านทำความเข้าใจไม่ให้ชาวบ้านตื่นกลัวแล้วก็ตื่นตระหนกกันแต่ให้ชาวบ้านระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโจรจริงๆตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ให้ชาวบ้านระวังไว้ดีๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ทางการเกษตรอาจจะโดนขโมยเข้ามาลักไปก็ได้ครับ